สวัสดี สวัสดีค่ะ ดิฉันสมศรีอินทราคิดนะคะ หลังจากนี้เกิดเหตุการณ์ที่ Tower Defense นะคะ ได้เกิดการพังทลายขึ้นนะคะจากเหตุการณ์อะไรไม่รู้ ทำให้ตอนนี้ชาวเมืองที่ในอยู่ใน Tower Defense ได้บ้าคลั่งไปแล้วนะคะ เรามาดูเขากันเถอะค่ะ
ตาย คือไปเรียน
พร้อมยังคะ โอ้พร้อมแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาบ้าคลั่งเต้นชุมดูปารูกาปูนากันแล้วกันนะคะ โอ้โห
ข้างแม่
เราควรไปเต้นเร็วกับเขานะคะนี่คือสภาพหลังจากที่เซิร์ฟพังนะคะ แล้วก็
ข้างแม่
เต้นหน้าตาเฉยนะคะ เซิร์ฟพังไม่สามารถเล่นได้นะคะตอนนี้นักข่าวสุมศรีอินทราทิตนะคะ ก็มาเต้นรวมกันนะคะ อือหือ สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ Tower Defense พังนะคะ ทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อเต้นฉลองอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ แล้วเขาก็จะจุดพลุป้างป้างป้างกันนะคะ จุดพลุฉลองชัยละมั้งคะที่เซิร์ฟพัง
รู้ปะ
ว้าวเซิร์ฟพังมีความสุขจังเลย